คุณเสรีหวังในธรรมอธิบายให้ฟังว่า ถ้าเอาผู้ชายที่มีกิริยามารยาทเป็นผู้หญิง อยู่แล้วในตัวตามชีวิตธรรมดาประจำวันมาเล่นละครนอกจะไม่สนุกเท่ากับเอาผู้ชายอกสามศอกมาแสดงละครนอก เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงการันตีว่าทุกตัวเป็นผู้ชายแท้ๆ แล้วก็จะได้ดูของดีๆนะฮะ ผมไม่ทราบว่า จะบอกชื่อผู้แสดง คุณเสรีหวังในธรรมจะแสดงเป็นนางคันธมาลีนะฮะ ประกรณ์นะฮะเป็นคาวี สุภชัยจะเป็น จันสุดาครับ พระเดชเป็นผลวิชัย แล้วก็มีตัวตลกประกอบอีก ซึ่ง มีมากมายหลายคนฮะ มาร่วมในวันนี้ พร้อมแล้วนะครับ ต่อไปนี้ขอเชิญท่านท่านชมละครนอกเรื่องคาวีได้เลยครับ
เมื่อนั้นนางคันธมาลีมเหสี นางคันธมาลีมเหสี รู้ว่าจันสุดา นารี
กระดกสูงเหลือเกิน
สมน้ำหน้าดันอยู่ไปใกล้ๆแม่
กระดกสูงเหลือเกิน ค่อยก็ได้
ยินดีด้วยองค์พระทรงฤทธิ์
ใจเย็นๆภูค้าหมอแม่
นางให้แค้นขัดกลัดกลุ้ม
หมอแม่กลุ้มใจใหญ่แล้ว เบาๆภูค้า
เป็นบ้าหลังคลั่งโคมครั้งจิต
พัดเข้าพัดเข้าพัดเข้า
ร้อนอยู่เนี่ยเข้า
อารมณ์ไม่ค่อยจะดีด้วย
หวังถึงเมืองกลางจำเพลิงพิษ
ไม่ใช่พัดตั้งโล่นะมาพัดเข้า
ค่อยๆ
บอกแล้วเบาๆ
ไปโดนตามปลาเขา
มาสู่ที่สถิตพระทรงธรรม
ถึงหรือยังบุคะ
ครั้นถึงจึงหยุดเยี่ยมมอง
ถึงหรือยังบุคะ ว่าไงบุคะ
ใช่แน่เปล่าเธอ
ชมช่องป่าทับลับแลด้อน
นี่ไกลๆคนดูกันหน่อยเพราะเหม็นสาบฉัน
ลบลบเก่าเก่า
เห็นพระองค์ทรงโฉมนงพัน งามเหมือนเทวันในชั้นฟ้า ความรักรันจวนครวญใคร่ แต่เยือนยิ้มละไมอยู่ในหน้า
เป็นไงบุคะ เป็นไงบุคะ
นางเคาะเข้าไปให้เหลียวมา
แน่ เรียกบุคะ
เรียกใช่ไหมครับ
ไปส่งสัญญาณอย่างเงี้ยไม่รู้หรอกบุคะ
ขออภัยขออภัยไหมครับ
นี่
เว้ยบุคะแหม
เนี่ยมันดีตอนเนี้ย
ไหมครับ
ยังไม่กินละ
น้ำ ท่านนะดมแล้วก่อนนะมึงนะ
น้ำยังไม่ไม่สน
ชนน้ำอะไรบุคะมาโท
นี่
แม่
อะไรไปคะนี่
อะไรบุคะ
ยน
ลุ่มล่ามลุ่มล่ามมากนั่นก็ประทับซะก่อนเถอะ
ยนรดายนรดา
บุคะ
ใครนะใคร
ไปไหน
เรียกดาเหรือบุคะ
โอ้โห
โอ้โห
เอ็งเนี่ยละยนรดา
ที่นี่ยนตามชอบ
ไอเนี่ยมันอยู่แต่ผ่านฟ้าหลัดน้ำตา
แม่อ๋อที่เห็นโลหะแล้ว
นี่พวกเอ็งแน่ใจเหรอ
อ้าวระวังลื่น
ทำไมบุคะ
ว่าท่านเท้าของกูน่ะท่านทรงชุบตัว
ฮะ แน่ใจไหมคะเห็นเห็นชุบอยู่ไหมคะ
แน่ใจบุคะ อุ้ย
เขาลือเป็นยังไงวะ
ผ่องเลยบุคะ
ก็
งามหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวจะบุคะ
งามเหรอ
เจ้าบุคะ
คะชุบอย่างนี้ไหมคะ
เออ
ถ้าเผื่อชุบทองราคาสูงหน่อยชุบเงินก็ถูกหน่อย
ตายแล้วจะลอกจะดำไหมเนี่ย
ก็สามวันไหมคะ
พระเจ้าลุงมีเมียไม่หลอกแม่
รับประกัน
นี่
นี่ทำเป็นชุบเงินชุบทอง
นี่ไม่ได้เรื่องอะ นี่เพนสุก
นี่
นี่นี่
เอ็งแวะ
เขาเขาถูกฆ่าตายไปหยกหยกเอาชื่อที่ยังไม่ถูกฆ่าเถอะโอ้
แหม
กะ
โหเข้าใจตั้งชื่อจัง
กะเองอะเหมาะหน้ามันเหมือนผี
ชื่อมึงก็ไม่มีตัวใช้คนอื่นก็ได้บุกอะ
ไม่ได้เรื่องนี่อียากุซ่าดีกว่า
อ่า
โอ้โห
นั่นแหละดี
อีเนี่ยตัวร้ายเลย
อะไรไหมคะ
มึงเข้าไปดู ประทับอยู่หรือเปล่า
ได้ไหมคะ
เออเข้าไปดีๆนะ
แม่ประทับก่อน
อย่าให้เขารู้ตัวนะ
อุ้ยตายตาย
เป็นไง
แหมงามผ่องยังกะทองทา <laughs> แหมจริงๆไปคะ
เป็นไงวะ
ไปแอบดู
หมดเวลาแล้วคุณหมอหมดแล้ว เข้าครึ่งหลอด
แอบดูเดียวเดียวน่ะ
พอแล้ว
หมดชั่วโมงแล้ว
หมดชั่วโมง
นี่มึงโทรบอกไอ้โกบอกต่อเวลา โทรบอกกลับไปบอกต่อเวลา
ว่ายังไง
อุ้ยแหม
ได้เรื่องไหม
งามผ่องยังกะทองทาไปคะ
อย่างนั้นเหรอ
ไปดูเถอะไปคะแหมไม่นึกเลยว่าท่านท้าวสันติราชเนี่ยท่านยัง
โอ้ยเวนเอ้ย
ฮะ
นั่นมันโรงเรียนสันติราษฎร์
มึงว่าผัวกูชื่อแต่งชื่อซะเสียหมด
ท้าวอะไร
สันนุราช
อ๋อสันนุราช
อ่า
สันติราชโรงเรียนเมียเองสอนอยู่ ไอ้เวน
มาผมฉันไปดูเองดีกว่าไม่เลื่อนนี่ฉันดูเอง
นี่เสียใจ
ฮะ ทำไม
คงสำเร็จแล้ว
ทำไม
ทำไมอ่ะ
พอชุบตัวเรียบร้อยก็คงจะบนตัวบวช
โอ้ย
เจ้าค่ะ
ตายจริงท่านเท้ากูบวช
ใคร
ไม่ใช่
นี่มึงมึงไปดูที่โกนคิ้วว่าเปล่า
ไม่ใช่ละ
ถ้าไม่โกนกูจับศึก
ไม่ใช่ฉันดูเอง
ไม่ใช่โอ้โหคนละคน
เมื่อกี้นี่คนละคนเธอเออมานี่อ๋อกำลังนั่งไหว้ปลาไหลอยู่ไหมคะ ใช่เปล่า
คนละคน
ฮะ
หม่อมแม่เรียกเองดีกว่าคงจำเสียงหม่อมแม่ได้บุคะ
เออ
สวยจริงเหรอ
สวยไหมครับ
สวยไหมคะ
ต้องต้องแต่งหน้า
หน้าคล้ายๆจะเด็ดไหมคะ
ถ้าสวยจริงเฮ้ย
เออเออเช็ดเข้า
เหมือนความฝัน
เช็ด
ไหมคะ
เออ
โอ้ เฮ้ยเช็ดพระบาทจะมาเช็ดพระหน้าเหรอ
ยินหอม นี่
ก็ใช่คนเดียวอ่ะ
กูจะหาราศีที่ไหนได้วะเนี่ย
ดีแล้วบุคะ
มึงใช้ภาพอันเดียวกันเลยเหรอ
ใช้คนเดียวไม่เป็นไรบุคะ
คนเดียว
เมื่อคืนกูฝันพอดี
ฝันว่าไงบุคะ
ฝันว่ากูมีผัวอ๋อ
โอ้
ถ้าแบบนั้นละใช่แน่เอาละ
ลองเคาะเรียกเองดีบุคะ
กูเรียกเองก็ได้
เรียกเองจะได้จำเสียงได้
สัน สันผู้ค้าคันมาหาแล้วผู้ค้า
โอ้ ใครก็จะออกแล้วอย่างนี้
เลยไม่รู้ว่าสันอะไร
สันอะไร
สันนุราช
สันขวานหรือสันอะไรไปคะ
เรียก
กูเรียกแบบกันเองเหมือนเมื่อชีวิตยังวัยรุ่น
หม่อมแม่
เรียกสองพยางค์
ไม่ต้องประหยัดหรอกแหมคำแรกห้าบาทเท่านั้นแหละ
ว่าจะกระถาง
มึงทำเป็นคนละเลขก็ได้
เลข แม่เรียกง่ายๆ
สันนุราชผู้ค้า
เออ อ่า
คันธมาลีมาหาแล้วออกมารับน้องหน่อยสิผู้ค้า
พลางเคาะเข้าไปให้เหลียว
ได้ยินแล้วบุคะเหลียวมาแล้ว
ครั้นสบตาทำตะเขินเขิน
สันมาแล้ว
เขามองทางอื่นมองทางอื่น
ยังไม่ได้ออกมาเลยนึกในใจหมาย
นี่ ออกมาเองบอกข้าด้วยนะ
เมื่อนั้น
ฮะ
พระคาว
เดี๋ยวก็ออกมาเคยอยู่ในโอวาทกู
ี ใน
ไว้
ใจมั
อีอุบาทบัดสี
น อีอุบาท
ไม่มี อาย
บัดสี ไม่มีเอ่ย
มาเย้ายวนชวนชายได้ลงคอ
มาเย้าย วนชวนชาย ได้ลงคอ
เห็นมันจะมั่นหมายเอาว่าผัว
เห็นมัน จะมั่นหมายเอ้ยเอาว่าผัว
จึงแต่งตัวเต็มประดาขึ้นมาล่อ
จึงแต่งตัว เต็มประดาเออขึ้นมาลอ
ดูทีกิริยาว่าบ้ายอ
ดูทีกิริยา ว่าบา
หน้าหัวร่อนักนั่นขันสิ้นดี
ลอ หน้าหัวรอนักนั่น
ยิ้มแล้วบุคะยิ้มอยู่ข้างในแล้ว
ออกมาเองบอก
กำลังออกบุคะ
ขันสิ้น
กูต้องทำ
ชำเลือง
ดี
แอคทำแอค
ดูเมียขวัญจันสุดา
กูเมียใหญ่
แล้วแลดูตาพระฤาษี ทำเมินเสียมิได้ใยดี จู้จี้ขี้คลานรำคาญใจ
เมื่อนั้นพระดาบทอดยิ้มมิใคร่ได้
เอ ยเอยเมื่อนั้น พระดาบท อดยิ้มเอยมีใครได้
สกิดองค์อนุชาแล้วว่าไป
สกิดองค์ อนุชา เอยแล้วว่าไป
อีจันไรจะทำให้รำคาญ
อีจันไร จะทำ ให้รำคาญ
เจ้าจงไปถ่ายทัพเสียสักนิด
เจ้าจงไป ทายทัพเอ่ยเสียสักนิด
ปกปิดมิให้ได้ฟุ้งซ่าน
ปกปิด มิให้ ได้ฟุ้งซ่าน
ถึงเท่าแก่แต่ยังมิเกินการ
ถึงเท่าแก่แต่
เออ
ยิ้วตรงตาเออ
ยัง เอ่ ยมิเกินการ
จงคิดอ่านหวานล้อมประนอมนาง
จงคิดอ่าน หวานล้อม ประนอมนาง
โฉมเอ ยโฉมเฉลา
มาอย่างว่ามาแล้ว
มาแล้ว กำลังออกแล้วบุคะพวกเราอย่าขวางนะอย่าขวางนะ
โฉ
ปล่อยปล่อย
มเอ่ยเอ่
มาแล้วบุคะ
ยโฉ
เป็นไรเจ้า
มเจ้า
อย่าบุคะเขายังอยู่
สะเทิ น
เอ่
ไกลยังยังไม่ปักเลยโอ้
ย
ย
ยังไม่ถึงเลยแหม
ยังอยู่ไม่ไกล
เป็นไรเจ้า
ว่าก็มึงบอกมาแล้ว
จึงสะเทิน
มาแล้วว่ะ
เทินนางเออ นะน้องเอ
ยืนอยู่นั่นใหญ่ใช่ที่ทาง
ย ยืนอยู่นั่น ยาย เออ ใช่ที
แต่ก่อน่นางน้องเอ
ทาง
๋ยไม่เคยเป็น
เอ ยแต่ก่อนนางน้องเอ๋ยไม่เคยเป็น แต่ก่อนนางน้องเอ๋ยเจ้าไม่เคยเป็น
สารวนสนทนากับอาจารย์
ไหนว่าไม่เข้าไปไงบุคะ
เล่นตัวไว้
เจ้ามานานแล้วหรือไม่ทันเห็น คิดว่าต่อเวลาเย็นๆ
ไม่ต้องมาถาม
จึงจะไปพูดเล่นเจรจา เจ้าขึ้นมาถึงนี่ยินดีนัก ชอบใจไม่พักต้องไปหา ร้อยหรือนั่นชั้นเชิงกิริยา
ไม่ต้องมาพูดนะผู้ค้า
สารสาวสิบห้าสิบหกปี แต่งตัวเต็มประดาหน้าเป็นนวล
แม่
เหมือนจะชวนให้ชื่นใจพี่
แม่
มาเถิดนะแม่มาอย่ารอรี
เดี๋ยวก็เหยียบไปในกระโถนหรอก
จะป้องปัดขัดที่นี้เสียใหญ่
ปัดสิบุค้าปัดหน่อย
ถึงจะมีเมียอื่นสักหมื่นแสน
ถึ ง
ให้ไปบุค้า
จะมี เมียอื่น สัก หมื่น
หางามงอน
แส
เป็น
น
อ่อนแอนเหมือน
ยังไงบุค้า
หา
เจ้าไม่
งาม งอน อ่อน แอน
ตายตายพระเนตร พระเนตร
ตายแล้วพี่คะ
เหมื
อยู่
อน เจ้า
ทั้งระแบบแยบยน
ไม่
กลใน
ทาง ระแบบ แยบยน เออ คน ใน
ยังต้องจิตติดใจ
เป็นยังไงบุคะ
ไม่ลืมเลย
ยังต้อง จิต
จริงเหรอ
ติดใจ ไม่ ลืมเล่
หน้าเอ
ย
ยหน้าหัวรอ มายกยอหนักหนาเจ้าข้าเอ๋ย แต่ก่อนร่อนชลายก็ไม่เคย มาเยาะเย้ยยิ้มพรายหน้าอายใจ ถึงว่ารักเมียรู้อยู่ทั้งสิ้น จะแกล้งล่อพอให้กินข้าวได้ ด้วยเท้าแก่ชราเคยมาไป เดี๋ยวนี้ชุบตัวใหม่ไม่ใยดี
จริงไหมล่ะบุคะเดี๋ยวนี้หล่อเหลาไม่สนใจเลย ไม่อยากจะพูด เสียงใครวะ
เสียง
เอาละเอาละ
ไม่ไทย จันสุดา นั่นแน่
อ้าวอีน้อย
เฮ้ย นั่นชื่อเดิมเขา
อ้าว อีจันสุวรรณ
นั่นมันนามสกุลเขาโอ้โธ่
เรียกไม่
จันสุดา
เออ อีจันสุดา แบบนี้
เอาละวะ
ตายได้เสีย ได้เสียยิ่งกว่าหวยอีกมึงมา หวยกินไม่ว่าผัวกูไม่ยอมนะ
แน่นางรูปงามขอถามไถ่
ไปช่วยเขาลุยแล้วเธอ
รู้จักบ้าง
ไปเหรอ
หัวไข่นี่
เอาเลยลูกค้า
ไม่เสียดายน้ำตานาที
ไกลๆเนี่ย
เจ้าของเขามีมาช่วงชิง
เอาไปช่วยไว้ไม่ได้
พระช่างมายาพิรากร ทั้งระแบบแยบยนขยันยิ่ง แต่แรกเห็นแก่งอมไม่ยอมอิง ทำสะบัดสะวิ่งชิงชัง เดี๋ยวนี้หนุ่มน่ารักกระอักอ่วน เข้านั่งชิดสะกิดชวนให้เกาหลัง ไม่อดสูผู้คนทั้งรั้ววัง เจ้าข้าเอ๋ยใครบ้างเขาอย่างนี้
เมื่อนั้นจันสุดาฟังว่าหน้าบัดสี
เอาเลย
กูไมันเตรียมตัวพวกเรานะซับหน้าซับหน้า
ยิ้มเยือนเบือนหน้าดูสามี
ยิ้มเยือนเบือนหน้าเบือนหน้าดูสามี
แล้วลุกจรลีออกมา
แล้วลุกจรลี ออกมา
แม่มาจ่ายแล้วครับ สวยเอาเบาเบาเบาครับแม่
เออนี่อะไรเล่าไม่เข้าการ
เออนี่อะไรเราไม่เข้าการ
มาพูดพานโกรธครึ่งหึงสา
มาพูดพานโกรธเคือง
ร้องแรกตะโกนโพลนา
ถึงสา ลองแรกตะโกน
เย้ยหยันหยาบช้าประชดใคร
พรธนา เยิดยันหยาบช้า ประชดใคร
แรกเริ่มเดิมที
มึงอะไร
แรกเริ่มมาเดิมที
สามีท่าน
สามีท่าน
มาเกี่ยวพานพูดจาปราศัย
มาเกี่ยวพานพูดจา ปราศัย
ข้ามิได้ตกลงปรงใจ
ข้าไม่ได้ตกลง ปลงใจ
ก็เพราะเห็นภูวนัยแก่นัก
ก็เพราะเห็นผัวใน แก่นัก
ตาหูสานสมไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อ่ะ
ตาหูสานสมไม่คมสัน
คมสัน เสวยหมากตะบันฟันฟางหัก
เสวยมากตะบันฟันฟางหัก
เดี๋ยวนี้ชุบตัวใหม่วิไลลักษณ์
เดี๋ยวนี้ชุบตัวใหม่ วิไล
หนุ่มน้อยน่ารักทั้งเอวองค์
ลัก หนุ่มน้อยน่ารัก ทั้งเอวองอย่าว่าแต่
อย่าว่าแต่รุ่นราวเราสาวแซ่
รุ่นราวเราสาวแส
แม้ยายแก่ก็คิดพิศวง
แม่ยายแก่ก็คิด
แน่มาว่า
พิศว
ยื่น
ง
เอ้ยนี่มันว่ากูเห็น
อารมณ์คมไกลมิใช่
ใช่ผู้ค้ามัน
ไหมฮะ
ลง
ว่ามันแม่แก
มิใคร
ตะลึงหลงแลเลงเพ่งพิษ
ลง ตะลึงลงแลเลง
ทำเทียมเลียมลวนจะชวนชื่น
เพ่งพิษ ทำเทียมเลียมลวน เจอชวนเชิญ
ท่านสิไม่อยากยื่นมือสะกิด
ท่านสิไม่อยากยืน
มึงรู้ได้ยังไง
มือสะกิด
โกรธาตาแดงมาแผลงฤทธิ์
โกรธา ตาแดง มาแพงฤทธิ์
หงุดหงิดงุ่นง่านทยานใจ
จะตบแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้นี่
หงุดหงิด งุนงานทยานใจ
แน่พระมเหสีอย่ามี่เช้า
แม่พระ มเหสี อย่ามีเช้า
ชุบตัวให้สาวขึ้นเสียใหม่
ชุบตัวให้สา
มึงฟังนะ
วขึ้นเสีย
ดูดิผู้ค้า
แล้วจึง
ว่า
ใหม่
มาชิงหัวตัว
ให้เราไปชุบใหม่
แล้วจึงมาชิงหัวชิงหัวตัวเธอไป
คืนไป ว่าแล้วตามวัยก็หัวเราะ
ว่า แล้วตามไป ก็หัวเราะ
ปล่อยไม่ได้เลยผู้ค้ามันแม่อย่างเงี้ย แค้นเอ่ยแค้นจริง
เอ่ย
เจ็บปวดยวดยิ่งกว่าปลิงเกาะ เอาเลยผู้ค้ามันว่าได้ยังไงอย่างเงี้ย
ปวดยวดยิง ความเองก็
ต่อคำซ้ำเรื่องเมืองทะเลาะ มาตบกันให้เหมาะอย่าไว้วาง
เอาเลยหมอแม่เอาเลย เอาวะข้าไม่อยู่แล้ว
หลีกไปเดี๋ยวนี้นะ เลี้ยงชื่อมันไม่ได้
เอาเลย
ลงมือ
กลัวอะไรบ้านเราลูกค้า
มามา หลีกไป
เอาเลยลูกค้าหมอแม่เอาเลยบ้านเรากลัวอะไรลูกค้า
จะตบหลีกไป
เอาเอา โอ้ยหมอแม่เป็นไง
โอ้ยท่านเท้าถีบกู
เขาไม่ใช่เขาผลัก เบาๆนะแหม
ร่วมอ่ะ
เอาใหม่ที่บ้านเราไม่กลัวอะไร
แบบนี้ลงกันนะ
เอาเลยครับ
หลีกไปนะ
นี่ขอโทษโปรดเถิดพระมุนี
ไม่ต้องเกี่ยวอะไร
อะไรนี่นอกซีกมากีดขวาง เมียผัวตบตีใช่ที่ทาง